สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เป็น EP พิเศษ ซึ่งปกติแล้วผมจะไปคนเดียว แต่วันนี้มีเพื่อนร่วมทางอีกหนึ่งคนครับ เพื่อนของผมเอง
สวัสดีครับเพื่อนครับ วันนี้กลับมาพบกับผมจอห์นเลย แต่
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้กลับมาพบกับช่อง Line Along 101 คลิปเปิดเมื่อกี้ขอโทษพี่จอนด้วยนะครับ หยอกๆนะครับ วันนี้เราจะไปไหนกัน รู้สึกว่าเราจะไปกางเต็นท์ที่เขายายเที่ยงนะครับ ไร่ภูผาม่านหมอก ก็จากบ้านไปก็ใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงนิดๆก็อัดคลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าอาจจะทั้งหลงทั้งเลย ทั้งเพื่อนขับรถช้าผมต้องรอเพื่อนอีก หลายเรื่องเลยครับ ยังไงก็รบกวนติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับโอเค คลิปเล่นมาถึงตอนเข้าปั๊มน้ำมันพอดีเลยนะครับ จะมาบอกค่าใช้จ่ายในการเติมน้ำมันทั้งไปและกลับและจำนวนกิโลเมตร ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ระยะทาง 474 กิโลเมตร เติมน้ำมันไปทั้งหมด 520 บาทครับผม คิดคำนวณจากระยะทางที่ขับไปแล้วทั้งหมด ตกเป็นค่าน้ำมันกิโลละ 1.1 ถึง 1.2 บาท ประมาณนี้ครับ ถ้าคำนวณผิดหรือว่าคำนวณถูกยังไง ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและแล้วก็มาถึงจุดไม่หลงก็เลย และไม่ขับช้าก็ขับเร็ว ตามกันไม่ทันนะครับผม ดูเป็นอันนี้คือครั้งแรกนะครับ รอบที่1 ยังมีอีกหลายรอบครับเพื่อนๆ ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูเรื่อยๆนะครับ นี่คือรอบแรกครับ ตอนนี้อยู่ถนนเส้นกิ่งแก้วนะครับ ข้ามมาจากเทพารักษ์นะครับ ตัดเข้ามากิ่งแก้วแล้วก็ข้ามสะพานข้ามแยกบาง ไม่ใช่ข้ามแยกบางนาสิข้ามถนนบางนาตราดนะครับก็ยังไงก็รับชมกันต่อไปนะครับ
ธรรมดาแล้วครับท่านผู้ชม ไม่มีบลูทูธ คนหนึ่งขับช้า คนหนึ่งขับเร็ว หลง เดี๋ยวดูกันว่า เขาจะมาเมื่อไหร่ วัยรุ่นเซ็งอ่ะ มาแล้วมาแล้วสุดหล่อเรามาแล้ว มา
ในคลิปผมพยายามตัดให้มันกระชับนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ต่ำกว่า 5 นาทีแน่ๆเลยครับคนนี้ <laughs> เอาละครับจากคลิปก็มาถึงตรงนี้นะครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปทางเส้นมีนบุรีนะครับผม ชมกันต่อเลยครับ
ยาวๆเลย
ตามทางก็มีบ่นมีอะไรกันบ้างตามประสาเพื่อนฝูงนะครับ ผมเป็นคนขับนำ ก็มีโยกซ้ายโยกขวาบ้างเพื่อนก็ตามไม่ทัน โยกหลบไม่พ้น สนุกดีครับวันนี้
เนี่ยมันตรงไปเรื่อยอ่ะ33319เนี่ยตรงไปเรื่อยๆยาวๆเลย
และตอนนี้ก็มาถึงหน้าซอยร่มเกล้า24 นะครับเป็นสี่แยกนะครับ และตรงนี้ก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกระบะชนกับมอเตอร์ไซค์นะครับ ไม่รู้ใครผิดใครถูกแต่ยังไงก็ขอให้ผู้ประสบอุบัติเหตุ ปลอดภัยไม่เป็นอะไรมากนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นถนนเส้นรังสิตคลอง8นะครับ ผมได้ถ่ายฟุตเทจสวยๆวิวสวยๆให้เพื่อนได้รับชมกัน รับชมกันต่อได้เลยครับผม และแล้วก็มาถึงจุด ไม่หลงก็เลยจุดที่2สับสนโอลหม่านกันน่าดูเหมือนกันครับตรงนี้ เพราะว่าผมมาตรงนี้ผมก็หลงมา2รอบแล้ว ออกซ้ายทุกทีเลย คราวที่แล้วก็ออกซ้าย ซึ่งจริงๆแล้วเราต้องตรงมานะครับ ก็จะขึ้นสะพาน ไป เส้นตัดใหม่ของ ทางไปนครราชสีมานะครับ เพื่อนผมมาแล้ว ช้าตามเคย
เอาแวะตลาดโรงเกลือตรงสระบุรีไอ้ตรงเส้นนครราชสีมาครับผม ตลาดโรงเกลือโบเบ้ พอดีว่า ลืมเอากาวชีสมา ซื้อใหม่ครับ อ๋อ บอกตรงนู้นดีกว่า โดนไป180 บาท2 คูณ 3 เมตร ไม่เป็นไร เก็บไว้ใช้คราวหน้าต่อ ไปกดกันไปยาวๆครับ ไปกันต่อไป
แล้วเราก็มาถึงจุดตรงที่ว่าผมคิดว่ามันอันตรายที่สุดนะ ตรงเส้นทางไปอะครับ ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นนะครับ ที่เป็น ก่อนเข้ามาจะเป็นเขียนว่าห้าม เปลี่ยนเลน ซึ่งมันจะเป็นทางชัน ซึ่งดูในคลิปอาจจะเหมือนไม่ชันนะครับ แต่มันเป็นทางชัน ถ้าเพื่อนๆที่ขับผ่านเส้นนี้ก็จะรู้ดีนะครับ และถนนก็จะเป็นเหมือนกับว่า เซาะร่องไว้ แล้วก็ ถนนไม่ค่อยดีครับ เป็นลูกคลื่นบ้างเป็นบางช่วง เพราะว่ารถบรรทุก วิ่งเยอะเส้นทางนี้ ยังไงก็เพื่อนๆขับก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ แต่ผมความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ที่ผมคิดว่าเส้นตรงนี้อันตรายที่สุด
ใกล้ถึงแล้วครับทุกคน เห็นกังหันลมแล้วข้างบน
และแล้วก็มาถึงจุด ไม่หลงก็เลย
ลำตะคองนะครับ
จุดที่3นะครับ
น้ำลำตะคอง
<laughs> จุดตรงนี้ เพื่อนหายไปนานมาก ตรงนี้ผมน่าจะรออยู่ประมาณเกือบ10นาทีได้ครับ เพราะว่าโทรก็ไม่รับเนาะ เราก็ไม่อยากโทรบ่อยเพื่อนก็ขับรถอยู่ ตรงนี้ผมรอตรงจุดแวะที่2นะครับ ยังไม่ถึง ตรงจุดชมวิวลำตะคองนะครับ ยังไม่ถึงใช่ๆยังไม่ถึง ก็รออยู่ตรงนี้สักพักนึงครับ ก็มี พี่ที่เขามานั่งพักผ่อนนั่งกินข้าวก็นั่งคุยกับเขาไปเรื่อยเปื่อยครับ
ใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียว
และตรงนี้ก็มาถึงจุดกลับรถแล้วครับ ตรงนี้คือใกล้ถึงแล้วนะครับ อีกประมาณพอกลับรถไปประมาณ6กิโล ไม่ใช่ใกล้ถึงเขายายเที่ยงนะครับ ใกล้ถึงทางเข้าเขายายเที่ยง ทางขึ้นเขาเขายายเที่ยง <laughs> เดี๋ยวก็จะถึงแล้วครับ เดี๋ยวก็ดูว่าทางโหดขนาดไหนเนาะ โอเคครับ ชมกันต่อเลย และแล้วก็มาถึงจุดไม่หลงก็เลยจุดที่4 ขนาดบอกว่า6กิโลก็ยังขับเลยซอยไปจนได้นะครับ ดีนะขับเลยซอยไปนิดเดียว คือพอเห็นว่าทางเข้ามันเหมือนไม่ใช่อ่ะ มันน่าโหด ไม่ใช่น่าโหด มันน่ากลัว ก็เลยเลยไปนิดนึงครับ แต่ก็นะ มา เนี่ยครับ เพื่อนๆก็ดูทางขึ้นแล้วกันนะครับ ว่าโหดขนาดไหน ทางเป็น ทางขนาดนี้ครับ เวลารถสวนเลนมา ถ้าเป็นรถเก๋งรถใหญ่เนาะ ก็จะต้องหลบลงไปข้างทางกันนะครับ แต่ถ้ามอไซค์ปุ๊บ รถที่เขาสวนลงมา เขาก็จะหลบให้เรานิดนึง ซึ่งเขาจะไม่ลงไปข้างทางเนาะ เราก็จะสวนไปได้ เพื่อนๆลองดูกันครับ
ไปเลยไปเลยไปเลย ซ้ายซ้าย ซ้ายซ้าย
<laughs> และแล้วก็มาถึงจุดไม่หลงก็เลยจุดที่ 5 ครับผม อันนี้ผมผิดเองเหมือนกันครับ นี่ครับ ผมดู GPS ผิดนะครับ แล้วก็เป็นแล้วมันเป็นทางขึ้นด้วยนะ กลับรถก็ลำบากยากเย็นนิดนึงครับ
ทางโน้น
เพื่อนก็บ่นๆนิดๆหน่อยๆครับ ดู GPS ยังไงดูผิด กลับรถก็ยาก <laughs>
เลย ไม่หลงก็เลยครับ มีสองอย่าง เจอทางปูนแล้ว พอขับถนนปูนมาสักพักหนึ่งก็ไปเจอ ทรายแดงแล้วครับ ถนนลูกรัง
ทางที่ขึ้นเขายายเที่ยงนะครับ จะเป็นถนนปูนซีเมนต์นะครับ สลับกับถนนดินลูกรังนะครับ ลูกรังแดงอย่างเงี้ยครับ ก็จะสลับไปสลับมาเรื่อยๆครับ เป็นช่วงๆไปก็ขับด้วยความระมัดระวังครับ มีน้องวัวด้วยครับผม แถวนี้เขาก็เลี้ยงกันเยอะนะครับ
โอ้ ทางลูกรังนิดนึงครับ แล้วก็ ทางปูนนะ ทางชันขึ้น แน่นอนครับ โอ้
แล้วก็มาถึงจุดที่ผมคิดว่าชันที่สุดแล้วนะครับตั้งแต่ขึ้นมาเลย
ใช้มือแล้ว
เขายายเที่ยงเนี่ย ในรูปในคลิปอาจจะดูไม่ชันนะครับ แต่จริงๆแล้วชันมาก
โอ้ย
ชันมากจริงๆครับ
ชันแบบเดือดๆนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ชันแบบเดือดๆอ่ะ ชันแบบเดือดนะครับผม ชันจริงชันจริงชันจังเลยชันจริง
ตรงทางชันเมื่อสักครู่ครับ ตอนขากลับลงมาครับของวันพรุ่งนี้ครับ มีรถประสบอุบัติเหตุครับ สเกิร์ตขูด สเกิร์ตหลุดเลยครับ
ชันแบบเดือดๆครับเพื่อนๆหมดทางปูแล้วก็
ต้องจอดรอประกันเป็นชั่วโมงเลยครับ มันชันจริงๆครับ
ทางลูกรังอีกแล้ว
พอขึ้นทางชันเมื่อกี้มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นจะไม่มีทางปูนอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นทางลูกรังแดงไปยาวๆ จนสุด ถึงที่กางเต็นท์ของผมเลยนะครับ ถึงแล้ว ภูผาม่านหมอกโฮมสเตย์นะครับผม ก็ไปกันเลย และแล้วผมก็ลืมเพื่อนผมไปนะครับตรงนี้ เพราะผมทิ้งเพื่อนมาไกลมาก แล้วผมก็ลืมรอเขาครับ ผมก็เลี้ยวเข้ามานี่ และก็เป็นการเลยและหลงจุดที่ 6 พระเจ้าจอร์จ
ครับ สองคนเต็นท์หนึ่ง
กางเต็นท์เลือกได้เลยค่ะพี่ตั้งแต่หน้าบ้านหลังเหลืองเนี่ย
อ๋อ
ยาวไปจนสุดบ้านหลังสีน้ำตาลฝั่งนู้นเลยใช่ค่ะพี่เดินเลือกได้เลยค่ะชอบตรงไหนก็จอดได้เลยกางได้เลยค่ะ
เอารถไปจอดตรงนู้นเนาะ ครับ
แล้วก็ค่อยขยับรถไปใกล้ๆ
งั้นเดี๋ยวมาจ่ายตังค์ใช่ไหม
ตอนเย็นเดี๋ยวแม่เดินเก็บทีเดียว
โอเคครับ
และแล้วตรงนี้ผมก็ไปตามเพื่อนผมมาจนเจอนะครับ แล้วก็เข้ามากางเต็นท์ ตอนแรกจะถ่ายเป็น time-lapse ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ
ครับทุกคน
แต่ว่า ถ่ายไม่ติด
ตอนนี้ก็
ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยครับ
นั่งพักผ่อนอยู่นะ
ก็เลยได้ time-lapse แค่
กางเต็นท์อะไรเรียบร้อย
เป่าที่นอนแค่นั้นเองครับ
ที่กางเต็นท์
เสียดายมากเลยครับผม
ภูผาม่านหมอกเขายายเที่ยง
ยังไม่โปรอะครับ ไปสมัครเล่น
วิวสวยๆนะ
เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาใหม่ครับ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวขอเวลาพักผ่อนสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวก็ จะออกไปซื้ออะไรมาทำกินกันกับข้าว
เดินทางเวลา4 ชั่วโมง
มาถึง4 ชั่วโมงกว่าหน่อยๆ
เพราะว่า
เพ
มัน
ราะว่าเพื่อน
ไม่ได้ช้าหรอก
ขับ60
มันช้าผมคนเดียวนี่แหละ คนมันไม่เคยชินทางเว้ย เฮ้ยแต่ก็ลองหน้ามาดูหน้าแบบมานั่งอะไรนะขับรถมาเล่นดูถ้าใจชอบแบบว่าลุย
ใช่ เดี๋ยวจะตัดคลิปที่เป็นเฉพาะทางขึ้นมาให้ดูอีกคลิปหนึ่ง ว่ามันเป็นขนาดไหนถ่ายไว้อยู่
ๆไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งสัก4 โมง4 โมงหน่อยๆเดี๋ยวจะออกไปซื้อ
หาอะไรกิน
กับข้าวหาอะไรกินกันเพราะเดี๋ยวมันจะดึกกลับมากว่าจะทำกว่าจะได้กิน
ทำ ดูว่าเย็นนี้ว่าทำอะไรกินกันเนาะ
เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ มาละ
ตรงนี้ก็สอนเพื่อนเล่นกล้องนะครับ จัดวางมุมกล้องยังไง มันเป็นกล้อง 360 องศาครับ Insta 360 X3 เพื่อนก็ยังไม่เคยเล่นนะครับ ก็สอนเพื่อนเล่นให้เพื่อนวางมุมให้สวยๆ ก็ยังไม่ค่อยเก่งกันเท่าไหร่นะครับ ทั้งผมทั้งเพื่อน ก็รับชม คลิปสวยๆ ฟุตเทจสวยๆกันต่อนะครับ
ไม่รู้เขาอ่ะไม่รู้ถึง มีไม้ทั้ง4 ตัว
ซื้อของสดนะครับ
มีไก่
จริงๆแล้วร้านนี้เขาก็มีบริการขึ้นไปส่งที่ลานกางเต็นท์นะครับ แต่ว่า ผมกับเพื่อนก็อยากจะ adventure อยากจะมา enduro กันนิดนึง ก็เลยขับลงมาซื้อกันนะครับ
เกาตูดครับ ไม่ใช่ตูดผมเกาตูดเมื่อกี้
โอ้โห
จะบ้าดิ
เอาปลาเอาเนื้อไหมคะ
ตรงจุดนี้ที่แม่ค้าหัวเราะเสียงดังครับเพราะว่าเพื่อนผมมันเกาตูดครับ แล้วมันก็บอกกับผมว่ามันคันตูด แต่แล้วแม่ค้าก็บอกว่าอ๋อตูดไก่ไม่มีค่ะ ไม่ใช่ครับ คันตูด ก็เลยฮากันลั่นเลยเมื่อกี้
ไอ้นี่ที่ฉีกๆนี่ทำอะไรเนี่ย
ให้มันเล็กไง เออลงหม้อไม่ได้กินไงดูหม้อไป หม้อกระติดนึง นี่เอาหม้อให้ดูนี่เป็นไง โคตรขลังอ่ะ
นาซีมีชื่อแล้วมันต้องมีชื่อมันด้วย
ขลังสนิมเนี่ยเปิดมานี่มีวิญญาณออกมาจากหม้อ
นาซี ไม่กระถางกระป๋องกระแป้งธรรมดาครับ
นาซีเลยเหรอ
นาซีเลยฮิตเลอร์
ซีนี่อะไรซีใส
ซีคลาสสิก
นี่
แม่ซื้อต่อจาก
จะกินผักหมดนี่เลยเหรอเฉียนฉีกจังเลย
โอ้ยเอากลับบ้านก็ได้แหม
ดูถุง
เดี๋ยวมันกินจริงๆไม่นี่แหละแหมจิ้มกับน้ำจิ้มได้เว้ย เนี่ยซื้อต่อจากฮิตเลอร์มาเนี่ยใบเนี่ย
อะไร
พอยังเนี่ย
พอแล้ววันนี้ทิ้งเถอะ ไปล้างอีกทีไป
ไม่ล้างนี่เค็มเลยนะ
เข้มเนี่ย
เค็มหรือเค็ม
ณัฐวุฒิสกิดใจ
เค็มนะต้องเค็มนะ
มาถึงตรงนี้พูดมากนักก็ใช้ล้างของซะอีกรอบนึงครับผม
แล้วนะเราก็มากินครับ
สุกแล้วครับผม
จะดูว่ามันจะอร่อยเหมือนกินที่บ้านหรือเปล่า ครับกินสดๆไปก่อน
สดๆนี่ก็ไม่สุกใช่ไหม
แต่มันก็ได้ feel อยู่ ลูกชิ้นสาหร่าย
ไม่ได้หมักเลยนะ
ร้อนนะ ร้อนนะ
พลังของน้ำจิ้มนี่แม่งที่สุด
ของอะไรน้ำจิ้มอะไรนะ
ไม่บอกเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เรา อร่อยครับ
ปอนตากล้องด้วย
ต้องตากล้องเหรอ กล้องโดนลูกชิ้นนี่
เฮ้ยโหร้อน โอ้โห
พาไปเช็คห้องน้ำ
และก็ตามธรรมเนียมของช่องเรานะครับ
ดูห้องน้ำกันว่าห้องน้ำเป็นยังไง
จะต้องพาไปเช็ค
เดินไม่ไกลจากจุดกลางเต็นท์
ห้องน้ำทุกที่ที่ไปครับ มี2ห้องนะครับ
เป็นไงบ้างเพื่อนห้องน้ำ
ไม่ใช่ 2ห้องที่มีหลายที่เลยครับ
นี่มันห้องน้ำรวมหรือว่าห้องน้ำเฉพาะเข้าห้องหรือเปล่า
แต่ผมพาไปเช็คทั้งหมด 2 ห้องนะครับ อันนี้เป็นที่แรกครับ
น่าจะรวมหรือเปล่า ใช่ปะ
ห้องน้ำก็ โอเคนะ
เห็นเขาใช้กัน
ก็ มีฝักบัวไหม อ๋อนี่ไม่ใช่ห้องอาบน้ำ เป็นห้องน้ำธรรมดา
ห้องน้ำจะเช่านี่เปล่า
น่าจะเป็นของบ้านนะ
อ้าวแล้วเรามาใช้ไหนอ่ะ
ใช้เลย ถือหน่อยเพื่อน
อืม
เพื่อนจะโมไปก่อน
และนี่ผมก็พามาเช็คห้องน้ำอีกที่หนึ่งนะครับ เป็นที่ที่2ที่ผมพามาเช็ค แต่จริงๆที่นี่ก็มีหลายที่นะครับ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำคนพิการนะครับ
ห้องน้ำวีลแชร์
มีให้บริการห้องน้ำคนพิการด้วย
ห้องน้ำรวม มีโถฉี่1 2 3ห้องมีโถฉี่4ห้อง มีฝักบัว โอเคนะสะอาดอยู่
ห้องน้ำก็ดูสะอาดดีนะครับ มี 4-5 ห้อง มีฝักบัวหมดทุกห้อง ส้วมก็เป็นแบบนั่งนะครับ แล้วก็มีห้องละหมาดอยู่ทางซ้ายมือตรงนั้นนะครับ
ห้องละหมาด
ที่ผมชี้ไปเมื่อกี้นะครับ
ลานกางเต็นท์เขามีหลายโซนนะ โซนที่ผมอยู่โซน
คือจริงๆแล้วลานกางเต็นท์เขาก็มีหลายโซนนะครับ มีหลายโซนมาก ฝั่งทางขวาทางนู้น ทางซ้าย ฝั่งทางที่ผมอยู่ ฝั่งทางข้างหลัง แต่พอดีผมมาถึงก็มัวแต่ทำเรื่องของผมอยู่นะครับ
คนอื่นเขามี
เลยไม่ได้พา
อ c เซสซอรี่เต็มไปหมด
เพื่อนๆไปดูกันนะครับ
ลองล้างหน้า
ตอนแรกถ่ายพระอาทิตย์ตกให้ดูแล้ว แต่กดไม่ติดเซ็งมากทำ timelapse ให้ดูด้วยเนี่ย ยังโมโหอยู่เลยเนี่ย นิดๆ โอเคครับ เดี๋ยวกินอะไรเสร็จก็เดี๋ยว คงก่อนจะเข้านอนก็เดี๋ยวจะถ่าย night mode ให้ดูนะ แต่ใช้มือถือถ่ายนะ ไม่ได้ใช้ตัวนี้ถ่าย เดี๋ยวถ่าย night mode ถ่ายดวงดาวดูว่าได้ไม่ได้นะ ถ้าได้เดี๋ยวจะลงไว้ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ โอเค
ก็ขอจบ EP นี้ไปด้วยภาพสวยๆ วิวที่ถ่ายได้ ประมาณนี้นะครับ ยังไงรับชมต่อได้ใน EP หน้ายังไม่จบนะครับ มี EP ต่อไปอีก ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้ครับ Good night สวัสดีครับ โอ้ ก่อนไปก่อนจบคลิป ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งติ๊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 งให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ให้เพื่อนๆดูต่อไปจาก YouTube Channel Line Along 101 ผมฟง ขอบคุณครับ